ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง DiBim Channel อีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาเล่นฮีโร่มีชื่อว่า Wukong นะครับ ก็วันนี้ผมจะมาเล่นลิงนั่นเองนะครับ ลิงในเกม RoV ก็วันนี้ผมก็มาเล่นลิงป่านะครับ ก็ ก่อนที่จะมาดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ก็ไปรับชมกันเลย ผมได้ยินเสียงพูดอยู่ ท่านผู้ชมอาจจะไม่ได้ยินเสียงก็ได้นะ ประมาณนั้น เสียงอะไรวะ ผมไม่แน่ใจว่ามันได้ยินเสียงหรือเปล่า ผมได้ยินเสียงอยู่นะ ประมาณนั้น ขอไปรับชมกันเลย นะ ว่าผมจะเล่นลิงเป็นหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ผมไม่เคยเล่นลิงมาก่อนเลย มา ก็ไปเล่นลิงแล้วกัน ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะ ก็แรกๆเราก็เล่น คืออย่างแรกเลยเราจะต้องเล่นลิงแบบว่า ยังไงดีอะ ผมรู้ skill ของการเล่น Wukong นะ เล่นลิงนะพูดง่ายๆคือลิงนั่นแหละ โอ้ย ก็จังหวะนี้เราก็มาป่ากันเลยนะครับ ได้ข่าวว่าลิงเพิ่มการโจมตีเร็วขึ้นเหรอ คือลิงมันก็แบบว่า ยังไงดี คือ มันโดน nerf เหรอ มันเดินเริ่มเหรอวะลิง แต่ก็ไม่เคยเล่นลิงมาก่อนนะ ไม่เคยอัดคลิปมาเล่นเลยนะครับ แต่ก็ไปรับชมกันเลย ก็ได้ยินเสียงเขาพูดหรือเปล่าวะ ผมไม่ได้เปิดไมค์นะ ก็เขาอาจจะไม่ได้ยินผมก็ได้นะ ใจเย็นใจเย็นไอ้น้อง เดี๋ยวพี่ป่าอยู่ ตอนนี้ผมได้ยินเสียงพูดนะ บางคนอาจจะไม่ได้ยินเสียงพูดก็ได้ ใครพูดเนี่ย อ๋อ เด็กตาพูดนั่นเองนะ โอเค เดี๋ยวผมไปป่าต่อนะครับ ก็จังหวะนี้ผมก็มาป่าเลยนะครับ เสียมานาเยอะมากเลยนะ เล่นฮีโร่ตัวเนี้ย อะไร เป็นไรไอ้น้อง เฮ้ยไฮยาเตะฆ่าเด็กตาไปแล้วครับ สวยเด็กตาฆ่าเฉยนะครับ โอเคก็น่าจะไปบอกเอาคลิป เฮ้ยมังกรเกิดแล้ว โอเคนะครับ กำลังตบบัตอยู่กำลังตบบัตอยู่ โอ้โห ไอ้มาด่าลิงกาอีก เกือบตบได้แล้วบัตมันของเกินเร็วเกิน <laughs> โคตรทีนะ โดนเขาด่าเลยวะลิงกากเฉยอะ แต่ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรตรงไหนวะกูเสียค่อนข้างเยอะเลย กูเล่นลิงอะ skill มันไม่ออกมาเลยนะ เล่นลิงแม่งก็ไปเตะไปแจกเฉยนะไม่ได้ละเราจะต้องโชว์ฝีมือในการเล่นลิงให้เป็นมากขึ้นนะ นกสอนบินหน่อยดิ สอนบินได้ไงอ่ะWukongก็บินได้นะแต่มันบินไม่ค่อยได้นะ เล่นWukongเนี่ย บินไม่เป็น แล้วมึงเอามาเล่นทำไม ลิงมันต้องใช้มานาเยอะนะ ในการเล่น เพราะว่าผม เดี๋ยวผมต้องไปป่าดีๆละต้องเล่นป่าดีๆละ แล้วเขาด่าไม่ได้ละหรือว่าเขาปิดไมค์เขายังเปิดไมค์อยู่นะโอ้โห เราจะโชว์ฝีไม้ฝีมือกากไม่ได้นะ ถ้ากากนี่จบเลยนะ ของผมยังไม่เกิดเลยนะจังหวะนี้ โอเคได้เวลาบวกละ ได้เวลาไปเอาบัฟ ได้เวลาแก้แค้นนะครับจังหวะนี้ โอ้ข่อยละ ผมสู้ไม่ได้นะ จริงๆเดี๋ยวผมดักก่อน ดักวีล่าก่อนครับจังหวะนี้ ไปนะครับเดี๋ยวซาต้ามาลุมตีผมนะ ไอ้เหี้ย เกือบแตกครับจังหวะนี้ โอเคของเกิดเรียบร้อย ของฟ้าแป๊บนึงนะ โดนเขาด่าว่าไก่เฉยอะ ไม่ได้แล้วเราป่าแป๊บนึงนะเราของไม่ค่อยเกิดเท่าไหร่นะ เฮ้ยเรียนบนเรียนบนเรียนบน เชียเรียนบน เรียนบนเรียนบน ไปดูเลนสิ เราต้องการของเยอะๆ จังหวะนี้เราต้องการของเยอะๆนะ โหบัสมันเกิดเร็วเกินอ่ะ โอเค ผมใช้มานาแค่นิดหน่อยอ่ะ มันต้องใช้มานาเยอะนะลิงอ่ะ มันใช้มานาลดค่อนข้างเร็วมากเลยนะ โอเค เดี๋ยวผมจะไปบวก คอน่าโอเค ป้อมแตก เอามังกร เอามังกร โอ้โห ไอ้เหี้ย แล้วเขาได้อีกละ เอ้ย เฮ้ย อย่ายอมแพ้ดิ <laughs> ยอมทำไมโอ้โห ลิงมันของไม่เกินอ่ะไอ้น้องมึงใจเย็นหน่อยดิ ใครพูดเนี่ย โอ้โห ลดความเสียงดัง เพิ่มความเสียงดังดิ กูจะได้ยินเสียงคนเนี่ย อะไร อะไรของมึงอะ เอามาแย่งป่าเฉยอะ ของกูไม่เกินอะไอ้เหี้ย มึงอย่าแย่งป่ากู มึงแย่งป่าคนอื่นนะไอ้สัตว์ โอเค ผมน่าจะออกขี แล้วผมน่าจะออกโอมิอาร์มด้วย แย่งป่าเฉยอีก ไอ้เหี้ย บ้าเปล่าไอ้ชาย แย่งป่ากูอีก โอเค ผมต้องโชว์ฝีไม้ฝีมือละ อะไร เดี๋ยว ผมต้องรอจังหวะ โหไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย ไปแล้วครับจังหวะนี้ กูร้องหนละ ได้คิวไปหนึ่งจังหวะนี้ละ กดไลค์ดิ กดไลค์ดิ ไอ้เหี้ย ไม่กดไลค์เอาพ่อมึงไงไอ้เหี้ย โอ้ลิงฆ่าไปคิวหนึ่งละ เด็กต้าคิวต้อง2คิว โอเคไม่เป็นไรนะครับ เราไปเอาคลิปต่อนะ รอเลดเกมกู ไอ้น้อง ใจเย็น เราต้องการของเกิดค่อนข้างเยอะเลย ใจเย็นๆไอ้น้อง ผมตายกี่ครั้งมันเป็นความผิดพลาดของผมเองอะแต่ไม่เป็นไรนะครับ โอเคได้เวลาบวกแล้ว โอเค คาฟินี่แตกเฉยว่ะ ผมเล่นลิงไม่ค่อยเป็นนะก็ขอให้เช่นด้วยนะครับ ฟาร์มไก่อะไรอะมึงยังไม่ด่ากูทำไมเนี่ยเอาไม่ดูมึงนี่ เอาหาว่าไก่หาว่าไก่ โอ้นึกว่ามึงแตกแล้วซะแล้วอ่ะไอ้เหี้ย โอ้โอมีอาร์มดีกว่า ผมเน้นขี้มาเยอะละ แล้วก็ของ บุเคสเปียเนาะ <laughs> กวนตีน บัตรกระจอก นี่ไม่อยากยอมแพ้ดิบ้าเปล่าไอ้ชาย โอ้โหมึงเป็นอะไรเนี่ยมึงจะยอมแพ้หรือไงวะ ไปแล้วครับจังหวะนี้ โอ้ เกือบคิวอ่ะเกือบคิวได้แล้วอ่ะ สกอร์สวยมากเลย1 2 3เนี่ย เฮียไม่ได้คิวเลยอ่ะ ว่าบัตรกระจอกเฉยอ่ะ โยนเกมเกิน โอเคได้เวลาตีป้อมละ ว่าปนป่าดีวะ มาดิ มาดิ เดี๋ยวลุมมาครับเดี๋ยวลุมนะครับ สวย เอ้ยเดี๋ยวบัตเตอร์ไฟแตกได้เลย โคตรทีโคตรที ไปก็ได้นะกูไม่อยู่แล้ว ถอย ถอยมา มึงไปบอกเองก็แล้วแต่มึงเลย บอกให้ถอยไม่ถอยอะ อย่ามาหาว่าลิงไก่นะไอ้เหี้ย กูคิวไปคิวเดียวนะ อะไรเนี่ยมึงโยนเกมอะไรเนี่ยมึงเป็นอะไร มึงไปบอกทำไมวะไอ้เหี้ย โง่หรือเปล่า คนเราเราก็ต้องรักษาตัวรอดดิไม่ใช่ว่ามึงจะไปบอกโง่ๆซึ่งหน้า มึงจะยอมแพ้ทำไมวะโอ้โห นี่เนี่ยหาว่าลิงกระจอกเหรอครับ แย่งเลือดเฉยอีก บ้าเปล่าไอ้ชาย ผมกุ้งหน่อย มาล่างดิ เอาอะไรอ่ะ แย่งป่าเฉยอ่ะบ้าหรือเปล่าวะ โอเค โอเคคีบไปสองจังหวะนี้ ของผมไม่เกิดนะเพราะมึงแย่งป่ากูเนี่ย มาดูเด็กต้ามึงจะเอายังไงมึงจะเอายังไง ขอหน่อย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 ครับไอ้เหี้ยมึงแย่งของกูอ่ะไอ้เหี้ยบัตเตอร์ไฟอ่ะ ว่าลิงกระจอกอีกเดี๋ยวผมจะให้ไม่ได้มากกว่าคิวนะครับ แล้วก็มาโยนเกมเองโอ้โหป้าเหี้ยไอ้สัตว์ ดูมึงเนี่ยมึงไม่แย่งป่ากูอีก โอเคนะครับเดี๋ยวเคลียร์คลิปเว็บก่อน ผมไม่มีมานาที่จะใช้ละ มิลลิงมันใช้มานาเยอะมากนะโอ้ยเฮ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 ้ย ผมบวกไม่ได้นะ อย่าหาว่าผมป๊อตนะ ผมต้องเคลียร์มากกว่านี้ละ เอายิงป่ากูอีก โคย ยิงป่ากูอ่ะ เดี๋ยวกูจะ report แม่งเลยอ่ะ กูเต็มตัว report แน่ แย่งป่ากูอีก ยอมหาพ่อมึงไอสัตว์ กูว่าไอ เด็กต้ามันน่าจะกดยอมแน่นอนเลย เฮ้ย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  ไปแล้วครับ เด็กต้ามึงทำควยอะไร มึงตายอ่ะเด็กต้าโง่อ่ะ ต้องแค่ไปตีป้อมแค่เนี้ย มาดิมาดิ มาดิงกระจอกอ่ะไอ้เหี้ย กูได้3 คิวนะเว้ยถ้ากูได้5 คิวกูจะ report แม่งเลยอ่ะ เอาดิ เอาดิ เกือบแตกอีดอก คิวไปสี่จังหวะนี้ละ ต่อไปก็ออกของเกิดได้เลยนะครับ จังหวะนี้ไอ้น้อง เดี๋ยวพี่จะขายเป็นฟาร์มแฮงแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมออกของก่อเกิดเสร็จปุ๊บผมก็จะ แบบว่า ไปตีป้อมดีกว่า เพราะแมวซื้อดาบโจมตี ซื้อดาบออกของโจมตีดีกว่าเพราะว่าเวลาเราซื้อแบบว่า เราก็แบบว่าตีป้อมให้แตกได้เลยอะจังหวะนี้ คิวไปห้าจังหวะนี้ละ โอ้โหเล่นคนด่าว่าลิงไก่อะโอ้โหอะไรวะ แล้วผมได้ MVP นะ แต่คิดว่ามันน่าจะไม่ได้ค่อนข้างง่ายอยู่ครับ ว่าลิงกระจอกอะโอ้โหโยนเกมผมมาบ้าหรือเปล่าไอ้ชาย โอ้โหมึงพูดไม่ออกอะโอ้โหอะไร อะไรอะไรอะไรของมึง ทำไมมันเสียงมันอะไรวุบวับวุบวับเนี่ยโอ้โหอะไรวะ กากชิบหายอะว่าผมเล่นกากครับให้ผมมาโชว์สเต็ปในการเล่นอะผมไม่อยากจะโม้หรอกถ้าผมได้ MVP นะ เป็น MVP ก็แล้วแต่มึงแล้วกันอย่าว่าผมเล่นไก่เลยนะ ว่าลิงกระจอกอีกเป็นผู้หญิงอะเป็นเพศหญิงอะแล้วมึงพูดเป็นผู้ชายอะบ้าหรือเปล่าชาย อ้าวก็เป็นกันมากันบ้างนะครับ <laughs> ก็คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยครับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ เอาละ ไว้เจอกันใหม่นะครับคลิปนี้